ถามความคิดเห็นพี่นิดนึงคือตอนนี้มันเหมือนมีกระแสดรามา่าเรื่องเกี่ยวกับว่าการไปขับไล่กัมพูชาชายแดนเปิดเสียงเพลงแล้วก็มันมีการความคิดเห็นของทางสงวเขาออกมาบอกว่าแบบทําไม่ถูกนะใช้มีมนุษย์สิทธิมนุษยชนพี่เองมองว่ามันยังไงก็คือคุณอนะเคยมาใช้ชีวิตกับพวกเราไหมอลองมาใช้ชีวิตกับพวกเราก่อน แล้วคนที่เขาเสียชีวิตไปอ่ะเขาเรียกร้องอะไรคืนกลับมาไม่ได้แต่คนกลุ่มนั้นอ่ะเขาก็ได้แค่อพยพออกไปทำไมคุณไม่ไปเรียกร้องให้คนกลุ่มนั้นอ่ะอพยพออกจากประเทศไทยอ่าไม่ใช่ว่าคุณจะมาเรียกร้องให้อินฟูอ่ะหยุดการกระทำมันเรื่องมันง่ายนิดเดียวถ้าคุณจะเรียกร้องอ่ะคุณเรียกร้องให้พวกเขาอ่ะออกไปจากพื้นที่เราแค่นี้มันจบถ้าคุณทำได้นะ ให้คุณไปทําอยู่ท<ม>ี่หน้างานไม่ใช่พูดอยู่ในห<ม>้องแอร์ไปออกรายการนั้นรายการนี้<ม>แล้วไปพูดพูดพูดเรียกสิทธิมนุษยชน<ม>คุณมาดูพื้นที่ชายแดนก่อนไอ้คนที่เสียชีวิตเนี่ย<ม> <c oughs> เขาเรียกร้องชีวิตเขากลับคืนมาได้ไหมมันเรียกร้องไม่ได้แล้วในจังหวัดนั้นน่ะทําไมคุณไม่ออกมาเรียกร้องแล้วไปโจมตีขมิบบ้างไม่มีเลยอย่าให้พูดพูดไปแล้วก็มันโมโหเออใช่คุณมาดูสิครอบครัวแต่ละคนอ่ะ อ,อวันก่อนก็เพิ่งมีมาทำบางสกุลมาทำอะไรคุณมาอยู่ก่อนคุณมาดูก่อนเด็ก8ดขวบเด็ก15บห้าขวบกับแม่เสียชีวิตอยู่ในนั้นน่ะพนักง,งานเราอายุ18ก็มาเสียชีวิตอยู่ในนั้นน่ะคุณเคยมาเรียกร้องสิทธิตรงนี้ให้พวกเขาไหมคุณก็ไม่เคยไปเรียกร้องให้ทำไมเขมรคุณไปไล่เขาออกจากพื้นที่เราก่อนแล้วคุณค่อยมาเรียกร้องสิทธิอย่ามาทำแบบนี้เขาบอกว่าเขาไม่ลงมาหรอกเขาว่า ทหารทำงานอยู่แต่เขาก็เรียกร้องสิทธิ์แต่ก็เรียกร้องสิทธิ์นะก็ไม่เคยลงมาไงก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นไงว่าตรงข้างล่างเนี่ยมันเป็นยังไงก็อยู่แต่ในห้องแอร์ไงเคยลงมาบ้างไหมเราก็บอกทุกครั้งอะ่ะพวกอยู่ในห้องแอรนะ์มาอยู่ก่อนสองอาทิตย์ก็ได้อ่ะให้ต่ําๆอืมคุณลองมาอยู่ตรงนี้แล้วคุณลองมาทําธุรกิจตรงนี้ดูแล้วคุณมาลองดูชาวบ้านแถวนี้ดูว่ามันเป็นยังไงเขาวันที่เขาอบพยพเขาวิ่งหนีออกไปจากระเบิดมันเป็นยังไง คุณใครใครเรียกร้องสิทธิ์ให้เราด้วยไหมอาพวกคุณมาเรียกร้องให้เราไหมเงินเยียวยาแต่ละบาทเนี่ยกว่าจะได้มาก็ยังไม่ได้กันเลยคุณเรียกร้องให้ได้ไหมทําไมไม่เรียกล่ะไปเรียกทําไมล่ะเขมรนกลุ่มนั้นน่ะให้มันออกไปนอกพื้นที่ข้ามถนนไปะมันก็จบแล้วไหมเขาก็เลิกเปิดเพลงแล้วไหมหเออเสียสาวผีที่มองว่าปกติก็เกิดในพื้นที่ตัวเองอะ่ะใครจะทําไมอะ่ะก็เปิดไล่มันออกไปอะ่ะมันเรื่องปกติอ่ะก็ให้มันออกไปสิ จริงๆเมื่อก่อนเป็นบ้านคิดเลยนะเป็นบ้านพี่เมืองน้องคิดเลยคนเขมรก็ไม่ได้เลวร้ายเสียทุกคนแต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้หน้าด้านจังเลยอะทำไมไม่ยอมออกอะไอ้พวกเรียกร้องสิทธิก็เหมือนกันอะไปอยู่กับพวกเขมรเลยอย่างนั้นอะเออไปอยู่จบจบ,จบเลยไปเรียกร้องเขานักก็ไปอยู่กับเขาไปพูดแล้วก็แบบอี่ยงหวเอ,อะไรอะมันเกินไปอะเออเวลาดูทีวีแล้วรู้สึก โมโหเปิดเปิดไม่เปิดเปิดเพจเ,เ,เปิดอะไรก็แบบอ่านแล้วก็ไม่ได้มาอยู่ในสถานการณ์จริงอะแล้วหย่บพูดให้มันเยอะ